บทสวดมนต์ไกเซามีทอจุน บทสวดมนต์สรรเสริญพระอมิตภพุทธเจ้าหลอยฮุกหน้าห้าสิบหก ไกเซาลีมีทอจุน กีซิ่วหลอยหนีทอจุงกีซิ่วคือการก้มโค้งศีรษะลอยคือการแสดงคารวะนีทอจุงนีทอคืออนี่ทอฮุกคือพระอมิตภพุทธเจ้า จุงคือพระผู้เป็นใหญ่ รวมความแล้วแปลได้ว่า ขอน้อมก้มกราบพระอมิตภพุทธเจ้าณสุขาวดีพุทธเกษตร วันเต็กเลงยิง บ่วงเต็กเลงยิง บ่วงคือหมื่น เต็กก็คือคุณธรรมเล่งคือมียิงคือความเมตตา รวมความแล้วแปลได้ว่า พระผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยหมื่นคุณธรรมและความเมตตาอันยิ่ง ไตซีจีไตปีกวงซีอิม ไตซีจีไตปุยกวงซีอิม ไตซีจีก็คือไตซีจีพอสักพระมหาสัตสถาปราบโพธิสัตว์ ไตปุยกวงซีอิมพระแม่กวนอิม แปลความได้ว่าขอน้อมก้มกราบพระมหาสถาปราบโพธิสัตว์และพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ผู้ทรงมหากรุณา ในสุขาวดีพุทธเกษตรนี้นะครับจะมีองค์อมิตภะ และจะมีองค์พระมหาโพธิสัตว์สถาปราบ ปกติแล้วจะยืนอยู่ทางเบื้องขวาของพระอมิตภะพุทธเจ้า จะถือดอกบัวอยู่นะครับส่วนพระแม่กวนอิมจะยืนอยู่ที่เบื้องซ้ายพระอมิตภะพุทธเจ้า จะถือแจกันนะครับ แจกันน้ำทิพย์ ซัมเซงซุยจียิน ซัมเสงซุยจีอิงซัมเสงคือทั้งสามยาน ก็มี มหายานสาวกยานแล้วก็ปัจเจกยาน ซุยคือซุยกูก็คือ เดี๋ยวแล คอยช่วยเหลือเอาใจใส่จิอิงจิคือการมารับมานำพา รวมแล้วแปลความได้ว่าท่านผู้เสด็จมารอรับชุดช่วยทั้งสามยาน มอนีติงหนุ่ยยิงซวยบูเขือง มอนีมานีต่อยไหลอิงสวยบอคยง มานีต่อยมานีก็คือแก้วมณี ต่อยก็คือศาลาหรือตำหนักไหลภายในอิงสวยคือการแสดงธรรมสนทนาบอคยงคือไม่มีที่สิ้นสุด รวมความแล้วแปลได้ว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมในตำหนักมณีโปรดสรรพสัตว์ไม่มีประมาณ ซีจินเปาสู่ ชิกเตียงปอชิว ชิกเตียงก็คือสิ่งมีค่าทั้งหมดเจ็ดประการปอชิวปอคือรัตนะ นะครับสิ่งหายากชิวก็คือต้นไม้รวมความแล้วแปลได้ว่าท่ามกลางหมู่ต้นไม้ทิพย์สำเร็จด้วยแก้วมณีมีค่าเจ็ดประการนะครับคือตอนนี้อยู่ในสุขาวดีพุทธเกษตรนะครับ ยินบูยินซวยมุยเมียวอิม เองบูอิงซวยมุยเมียวอิมเองบูคือนกแก้วที่สามารถพูดได้นะครับ อิงซวยก็คือการสนทนานะครับก็คือสนทนาธรรมนั่นเอง มุยเมียวอิมคือวาจาที่ไพเราะสนอหูนะครับเพราะว่าในสุขาวดีพุทธเกษตรนี้นะยังมีฝูงนกแก้วสวรรค์นะสนทนาธรรมกันนะด้วยเสียงอันไพเราะสนอหู เสียงชัยชำลี เสียงชัยชำล่อย ในอดีตนะครับคราหนึ่งเนี่ย เสียงชัยคือพระสุธนกุมาร ชำคือการเข้าร่วม ล่อยก็คือการคารวะในอดีตคราหนึ่งแปลความได้ว่าคราหนึ่ง พระสุธนกุมารนะขอเข้ากราบพระศรีอริยเมตไตร มีเหล็กทางจีหนีเล็กทางจ้อยหนีเล็กคือหนีเหล็กฮุกพระศรีอริยเมตไตรทั้งคือการดีด จ้อยก็คือนิ้วมือดีดนิ้วมือรวมความแล้วแปลได้ว่าพระศรีอานเนี่ยได้ทรงดีดนิ้วมือดัง เปาลิวเปาเกาะจินอีฟังกวงเหม่ง ปอเล่าปอเกาะจิงอีกห่วงกวงเม่ง ป้อหะรัตนะสิ่งมีค่าสิ่งหายากเล่าก็คือตึกหอตั้งแต่สองชั้นขึ้นไป ป้อก็บอกว่ารัตนะสิ่งหายากอีก เกาะก็คือหอสูงห้องหอสูง จิงเจ๊กคือรวมเป็นหนึ่งเลยทั้งหมดเลยปล่อยหมดสิ้นเลยห่วงคือการฉายออกมากวงเม้งคือแสงสว่าง นะครับ หมายความว่ารวมความแล้วแปลได้ว่าพลันห้องหอที่ประทับนะเปิดออกแสงสว่างเนี่ยพวยพุ่งออกมาเลย ซูกิมปีโพโตคุณมีซูกิมปีโพโตขุงมี ซูก็คือการยื่นกิมปีกิมก็คือทองปีก็คือแขนยื่นแขนทองออกมาโพโตคือจุดช่วย สรรพสัตว์อันไม่มีประมาณคุ้งก็คือสรรพสัตว์มวลชนหมู่ชนมีก็คือความลุ่มหลง รวมความแล้วแปลได้ว่าท่านได้ยื่นพระพาหาแขนเนี่ยออกมาฉุดช่วยสรรพสัตว์อีกคนหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า คราวที่พระสุธนกุมารนะขอเข้ากราบพระศรีเนี่ย คือท่านนะจะขอถามข้อธรรมะที่ติดขัดอยู่พระศรีได้ดีดนิ้วมือดัง ก็หมายความถึงว่าพระศรีได้สอนธรรมจนแจ่มแจ้งได้ทันที ที่ว่าห้องหอเปิดออกแสงพวยพุ่งก็คือ กายธรรมภายใน จิตเดิมภายในเป็นต้นเนี่ย ได้เปิดออกคือรู้แจ้งบังเกิดปัญญาญาณคือแสงพวยพุ่งออกมา ที่ว่าท่านจึงยื่นพระพาหาแขนทองคำเนี่ยออกมา ก็หมายถึงว่าท่านสุธนกุมารเนี่ย เมื่อเกิดปัญญาญาณแล้วอ่ะก็ตั้งจิตอธิษฐานอ่ะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเพื่อมาร่วมกันฉุดช่วยสรรพสัตว์นั่นเอง อึนกวงโพเจียวฝักวังเหียง อึงกวงโพเจียควบกวงหิงอึงก็คือบุญคุณกวงคือแสงแห่งบุญคุณโพเจียสาดส่องไปทั่วควบกวงธรรมราชาหิงปรากฏ รวมความแล้วแปลได้ว่าฉับพลังสีเนี่ยสาดส่องไปทั่ว พระพุทธองค์ก็ทรงปรากฏพระวรกายฉุดช่วยนะไปทั่วทุกหนทุกแห่งเลย มุนจกงอเม่ง ตูจกงอเสียงจุยเสี่ยวบวง บุงบุงตูหัวเมีย ตู้ตู้หัวเสีย จุ๋ยเสี่ยวบวง บุงคือการได้ยินจากด้วยหู ตูก็คือการใฝ่ใจเอาใจใส่ศึกษาให้อย่างกระจ่างแจ้งหัวเมียคือชื่อของ ชื่อของพระพุทธเจ้านั่นเอง ตู้ตู่ตู่ก็คือการเห็นการดู ตูอีกตัวหนึ่งก็แปลว่าเนี่ยเอาใจใส่ใฝ่ใจรู้อย่างกระจ่างแจ้งหัวเสีย ภาพลักษณ์ ภาพของท่าน นะครับ จ้วยคือโทษทันโทษทันต่างๆเสี่ยวว่วงมาลายหายไปสิ้น รวมแล้วแปลความได้ว่าหากชนใดได้ยินพระนามพระพุทธองค์ ได้เห็นพระฉายพระพุทธองค์แล้ว ได้ใฝ่ใจศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติตามที่ท่านสั่งสอนให้ได้ซึ่งความกระจ่างแจ้งแล้วจะได้พ้นโทษภัย ยงเจงเลงฟาซัมหุยเฉียง งวงเต็งเหลงหัวซัมหวยเตี้ยวงวงคือปรารถนาเต็งก็คือได้บรรลุได้ถึงเหลงหัวซัมหวย งานกัลปพฤกษ์แดนนิพพานเตี้ยคือสถานที่บริเวณนั้น รวมแล้วแปลได้ว่าปรารถนาได้สำเร็จหลุดพ้นเข้าร่วมงานกัลปพฤกษ์แดนนิพพาน ทงวังเจงปังเจ้าเซ็งอองเอี่ยม ตังอวงเจงปังจ้าแซอังเอี่ยง ตั้งคือร่วมกันไปด้วยกันอ้วงคือได้กลับไปสู่เจงปังคือแดนอันวิสุทธิ์ จ้าแซจ้าคือเนิ่นเนิ่นแซคือได้บังเกิดอังเอี่ยงอยู่อย่างสุขสบาย รวมแล้วแปลความได้ว่าทุกท่านน่ะได้กลับสู่พุทธเกษตรแดนวิสุทธิ์อยู่อย่างสุขสบายนิรันดร์โดยเร็ววัน ขอบคุณครับ